มาเด้อครับ
นั่นแม่ยอดนั่นแม่เห็นไหม
เอ๊ะ
นั่นแดงๆนี่ไหมลอกขาเห็นไหม
เออไหล เต็มอยู่
อุ้ยเก็บหลายๆเลยไปกินกับลวกกับตำบักหุ่งนี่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  นี่นี่นี่
เบิ่งโทรศัพท์ได้หรอมีหนาบ่ล่ะเห็นหนาบ่ล่ะ
นั่นแม่ยอดเย็บแน่น่ะแม่เออขาเตะ
โอ้ย เยอะแยะ
อุ้ยอยากลงเก็บ
นี่บ่
นี่ปิ่งวะ อยากลองเก็บนะ
อ๋อ
ป๊าดงามค่ะผักบุ้งบัก
มาเด้อครับสอนนะครับบุ้งหลายครับ
เอายอดที่มันยาวๆนี่
สำนีก็แซ่บแล้ว
นี่แม่นี่แม่ยอดนี่แม่นุวานไหมผักสีแดงนี่ไหม
เดี๋ยวย่ำเอา
นี่แม่ เออนั่นแหละเอายอดจังสั่นแหละมันยังแซ่บเอายอดตอยาวๆนี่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 ทางนึงนี่
นี่นะ โอ้ย แซ่บคือกันละ พี่เต็มอยู่พี่โอ้ย โอ้ยเด่น
โอ้ย
เดี๋ยวข้อกลางมา
ที่อ่อน
เอาเข่งมาใส่กันเลยตัว
อุ้ย งามค่ะ
หาอยู่หากินเด้อครับเด้อ พี่น้องเอ้ย ตามภาษาชาวบ้าน พี่ไหมไหนมาทั้งพี่ อ้าว เงา อีสานบ้านเฮา โอ้หันกระไลสดมาเนาะเอาเป็นสิเนาะ หาอยู่หากินตามภาษาบ้านเฮานะครับ
พี่แม่เอามันทางมันนั่นน้ำมัน
แล้ว
ทางมันบ่มีน้ำน่ะมันยอดมันสั่น มีน้ำมันจังปล่อยยาว
พยายามขึ้นอยู่เหนือน้ำอยู่เลย นี่น้ำ รับความหมายป่ะ นี่เอาไปเงาไหนเอาเงาไปไหน น่ะ
อู้ออนซอนผักบุ้ง
หาอยู่หากินตามภาษาบ้านเรา แซ่บนะครับ
12 นาทีเหรอ
12 นาทีไว้เดี๋ยวไม่งั้นหรอก
มันเท่าไหร่สอง <laughs> โอ้ เอากระสอบมาใส่ อย่ามาทางพี่อย่ามาทางพี่หลายอยู่นี่
ก็หลายแหละทั้งที่หลายเงินทางใดก็มี ผักบุ้ง หลายครับหลายครับ ที่บ้านเฮาเนาะครับหาอยู่หากิน เก็บผัก นะครับ เก็บผัก ทำให้น้ำหน้า โอ้ยุงหลาย ยุงหลายแม่ มาจอนหยอดนี่ไหม ว้าวคุณอ่ะ
เออนั่นแหละนึกว่าหยอดจั่งซั้นล่ะมันจั่งอ่อนดี
อ่อนหมด
ลวกกินกับตำบักหุ่งมื้อแลง อื้อหวานจ๊วยๆ
ไปบ้านแหบ่ได้ปลา ว่าหันกินเต้าหู้อีกกินเต้าหู้อีกนะ
กินได้ตลอดนั่นแหละ
อุ้ยปนปลาเนาะปนหาปลาปนบ่ได้ซ้ำ แต่บ่ได้กินปนปลาซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปบ้านแหบ่ได้ปลา
พี่ๆอย่ามาทาง
มันคือหลายใช่ปะ
มันแก่บ่ล่ะนั่นหาเอาแต่ยอดแก่ๆ นี่แหมนี่แหมทางนี่แหม
ยำลงน้ำแห่งมีแต่หยอดอ่อนยำลงน้ำหมดแล้ว
มาทางนี้
ตั้งเห็นบ่นี่บ่งาม นะ
ยอดรอน้ำ
ลงน้ำก็ เม็ด
เขียวดีคักนะแบบ นี่เลย
ว้ากินไปกินหมดหมู่บ้าน เด้อครับ ของแซ่บของแซ่บ อะไรพี่หรอ
อ่า
อ่ะ
อือ
ไม่ต้องหยอดไป อ่อนอยู่ทางนี้อ่อน
อ้ายก็สิอ้ายสิเก็บยอดจั่งซั้นอ้ายเก็บสูงสูงจักหน่อยอ้ายบ่ต้องเก็บต่ำ <chuckles>
เอาจากแปดก็พอได้ไหมจากแปดก็ได้ เห็นปะ
อืม
จากแปดน้อยๆ
กินลาบผักบุ้งแล้วนี่
<laughs> หาปลาบ่ได้ปลา
<laughs>
ไปเบิ่งปลาเด็ดละได้บ่สัวหลายครับก็ดิ
ลาบอั่นผักไอ้ลาบปลาอีเขียวอะ
<laughs> เออมากินน้ำกันมาสิ หลายครับ แปดจักแปดแน่นอน โอ้พอปะ ฮะ
อืม
เดี๋ยว
เอาละ ว่าแต่เจ็ด
เดี๋ยวอาจจะเป็นยังหลังคา
อย่าเมินเด้อ
ไปคิดกับยังมาแก่งเงินครับ
อุ้ยบุกหาเก็บใบเป้าใหญ่ยังไง เจ็ด
ผักบุ้งครับผักบุ้ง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 พี่น้องเอ้ยเก็บผักบุ้งมากินเด้อนี่ ผักบุ้งผักบุ้ง ของแซ่บของแซ่บ นี่ครับ ผักบุ้งสวยๆนะครับ
บรรยากาศริมห้วย
บรรยากาศริมห้วย นี่ละอีสานบ้านเฮาเป็นจังซี่ละจังซี่ละ ฮะ โอเค แม่ถ่ายคลิป